ไม่เห็นไม่เห็น
พี่บิวย้ายแคนแล้วเหรอ
บิวไม่เลิกเล่นแล้ว
บนบ้านสองตัว
ย้ายไปลงมา
ไม่ลงไม่ลง
ไอ้ขาดผมแป๊บเดียวโดนบัคยิงแม่เยอะ
เล่นแบบอย่าเพิ่งแรงนะถ้าแรงเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวฟาร์มอยู่เดี๋ยวก่อนอย่าแรงมาก
นี่ลง70พี่ลูก
ไม่ทันละมาละวิ่งตายเลยว้าวเข้าว้าวจะถึงเข้าตัว
แต่ละ
บัคมีทางไหนวะ
เนี่ยอยู่บนหัวผมเนี่ย
มองไม่
ผมไม่ได้ติดพักโหลดมาดิ
ไปหาไม่เจอ
กูปิดฟ้าลงมาแล้วแต่กูเข้าใจว่ากูโดนยิงจังหวะ กูโดนเผลอพอดีมันคานมา
โมงวิ่งมาสองตัว
เล่ทางขวา ดับปืนให้กูดิดับปืนให้กู ถามพ่อไอ้สัตว์ อ๊อฟรักโดดลงแล้ว ตายแล้ว